ผลกระทบในการเคลื่อนผ่านของระบบ Planet X นิมิรู เนมิซิส ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายนจนถึงสิ้นปี เรากำลังจะคุยถึงเรื่องที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ถ้าคุณคุณไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่กำลังจะบอก ขอให้ผ่านไปได้ ไม่ต้องอ่าน ไม่ต้องรับฟัง หมดเวลาพิสูจน์การมีอยู่ หรือไม่มีอยู่จริง ผู้เขียนได้บอกได้แสดงให้เห็นถึงการมาของระบบนี้ได้ หก ปีเต็มบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของผู้เขียนนะคะ นาทีนี้ทุกคนก็ได้เห็นได้อ่าน ได้ทำความเข้าใจกันมามากพอแล้ว การมาของระบบนี้เป็นการมาตามปกติของวงโคจรของเขา โลกสามารถรอดพ้นจากการมาได้ทุกครั้ง เป็นเรื่องของการล้างโลก เป็นการเคลียร์พลังงาน เป็นการชำระล้าง พระเยซูถือกำเนิดขึ้นมาก็เพื่อมาแจ้งข่าวสารนี้และชี้ทางให้กับผู้คนเป็นเวลาถึง สองพัน ปี พระคัมภีร์ต่างๆได้ถูกเขียนขึ้นเพื่อแจ้งเตือนประชาชนและบอกทางสว่างให้กับผู้คน ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ผู้คนรอดตามโลกที่รอดพ้นได้ทุกครา ในวันนี้เราจะไม่ชี้นิ้วว่าใครทั้งนั้น ทุกคนต่างก็มีเหตุผลในการกระทำของเขา พ่ออาจจะเฆี่ยนตีลูกด้วยความหวังดี ฝ่ายที่เขารู้ข้อมูลทุกอย่างในเรื่องดังกล่าว อาจจะทำด้วยความหวังดี เช่น ทำเคมเทรลเพื่อบดบังความร้อนของรังสี ทำฮาฟ ทำฝน ทำพายุ เพื่อช่วยลดความแปรปรวนของสภาพอากาศ ทำพระอาทิตย์เทียม เผื่อพระอาทิตย์จริง อาจจะม้วยมรณาก่อนกำหนด ทำวัคซีน ทำอาวุธเคมี อาวุธคลื่น เพื่อจะช่วยทำให้คนจบชีวิตเร็วขึ้น เพราะเขาคงคำนวณกันมาดีแล้วว่าจะต้องตายไปเท่าไหร่ จะเหลือเท่าไหร่ และก็เลยอยากจะเป็นผู้จัดสรรตรงนี้เสียเอง ว่าใครควรอยู่ ใครควรไป คือเล่นเป็นก๊อดเสียเอง ในการช่วยโลกในครั้งนี้ มีอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้เข้ามาช่วยโลกเช่นกัน เทคโนโลยี อุปกรณ์ วิธีการ บริหารจัดการตรงนี้อาจจะแตกต่างไปจากอีกฝ่ายหนึ่ง เราเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มผู้ทรงภูมิปัญญาจากนอกโลก มีสภากาแล็กซี่เป็นผู้ควบคุมปฏิบัติการทั้งหมด มีนักรบแสงสว่าง อาสาสมัครมาช่วยโลกเป็นหน่วยปฏิบัติการ ทั้งหลายทั้งปวงคือเป็นผู้ที่มาจากมิติที่สูงกว่า ท่านเหล่านี้ล้วนแต่เป็นกลุ่มดวงจิตที่ดำรงตนอยู่ในวิถีแห่งพุทธะทั้งสิ้น จนกว่ามนุษย์ทุกคนจะเข้าใจในวิถีแห่งพุทธะ เมื่อนั้นมนุษย์ก็จะเข้าใจว่าเราทุกคนคืออนูของจิตจักรวาล วิถีแห่งพุทธะมิใช่ของพระสมณโคดม พระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว วิถีแห่งพุทธะคือการเข้าถึงธรรมชาติอันแท้จริง ในจักรวาลอื่นๆ ต่างก็มีพระพุทธเจ้า พุทธะคือผู้ที่ตื่นก่อนใคร เพื่อมาชี้ทางให้กับคนในช่วงเวลานั้นๆ การตื่นรู้เพื่อเข้าสู่หนทางแห่งธรรมชาติ จึงเป็นงานสำคัญของมนุษย์ทุกคน จากนี้ไปเราคงจะไม่พูดถึงว่าใครทำ แต่เราจะบอกเพียงว่าตอนนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและคาดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นตามมา เป็นอันว่าเข้าใจตรงกันตามนี้ เพื่อที่จะเดินหน้าต่อไป ระบบนิบิรูตอนนี้ได้เคลื่อนตัวเข้ามาอยู่ตรงหัวของเราพอดีพอดี สิบสองนาฬิกา การมองเห็นการบันทึกภาพอาจจะไม่ชัด เพราะแสงพระอาทิตย์แยงตา มีอะไรบางอย่างเข้าควบคุมระบบไว้ทั้งหมด มีการเคลื่อนที่ช้าๆมาก ผู้ควบคุมคงกระทำการลากจูงด้วยความระมัดระวัง ปกติแล้วพระอาทิตย์จะทำปฏิกิริยาตอบโต้กับระบบ พี เอ็กซ์ ที่เต็มไปด้วยอนุภาคของประจุไฟฟ้าแรงสูง ด้วยการปะทุขึ้นอย่างรุนแรงในระดับ X ค่ะ แต่กลับหาเป็นเช่นนั้นไม่ นั่นเป็นเพราะมีบางอย่างได้มาให้การช่วยเหลือกับชาวโลก มาช่วยกันเปิดโครงข่ายป้องกันชนิดใหม่ให้กับโลกที่เรียกว่าโครงข่ายแสงแก้วนั่นเอง รายงานข่าวแจ้งมาว่า วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม อันเป็นวันที่เราจะได้พบกับแกรนด์โซลาร์แฟกจะมีเหตุการณ์ต่างๆอีกมากมายเกิดขึ้นกับโลกและระบบสุริยะจักรวาลของเรา เตรียมรับมือกับการแกว่งตัวของโลก น้ำหายจากชายฝั่ง น้ำกลับคืนมา น้ำกลับมามากกว่าที่หายไป คลื่นความร้อนแผดเผามหาสมุทร เกิดความชื้นมากมาย มีพายุรุนแรง ฝนตกหนัก น้ำท่วมเป็นวงกว้าง แผ่นดินปรับตัว ไหว สั่น แกว่ง มีหลุมยุบเกิดขึ้น ภูเขาไฟจะปะทุกันขึ้นมาตามแรงดึงดูดของประจุแม่เหล็กในระบบ พี เอ็กซ์ จะได้เห็นหินร่วง อุกกาบาต ลูกไฟ หล่นลงมาเป็นพรวน คนที่อยู่ใกล้น้ำ ใกล้ชายฝั่งทะเล อยู่ตามเกาะแก่ง จะต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือกับฝนหนัก น้ำป่าไหลหลาก พายุ สตอมเซิร์จ น้ำขึ้นแล้วไม่ลด น้ำมาแล้วไม่ไป ในขณะเดียวกันให้เตรียมรับมือกับการเข้าทำร้ายโลกซ้ำเติมชาวโลก โดยผู้ที่มีอำนาจล้นฟ้า มีเทคโนโลยีครบถ้วน มีอาวุธใหม่ๆ ที่เราไม่รู้จักด้วยความเชื่อของพวกเราที่แตกต่างไปจากวิถีแห่งพุทธะ ทำให้พวกเขากระทำการประทุษร้ายต่อชาวโลกหลากหลายวิธีอาทิเช่น การใช้อาวุธเชื้อโรคเพื่อเปิดช่องให้สามารถเข้าควบคุมประชากรโลก การใช้อาวุธเส้นแสง ทำการยิงแสงเลเซอร์ เผาป่าเผาบ้านเผาเมือง การใช้อาวุธสงคราม สภาพอากาศเพื่อถล่มเมืองให้จมบาดาล การใช้อาวุธสงครามไซเบอร์ เพื่อล้มล้างหัวหน้ารัฐบาลที่ไม่สวามิภักดิ์ต่อพวกเขา การใช้อาวุธสื่อสารมวลชนในการกล่อมให้ผู้คนเชื่อฟังในด้านเดียวที่เป็นเท็จ งานของฝ่ายทำร้ายชาวโลกได้เปิดตัวขึ้นมาก่อน ทางฝ่ายสภากาแล็กซิกเห็นความเป็นจริงจึงได้มาเริ่มปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่ โดยเริ่มมาตั้งแต่วันที่ สี่ กันยา ด้วยการเปิดใช้ระบบโซลาร์แฟลช การเปิดรหัสคลื่นความถี่ที่เป็นดวงอาทิตย์ให้กระพริบเบาๆต่อเนื่องกัน และจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นแกรนด์โซลาร์แฟลชในที่สุด ในการปฏิบัติการเยี่ยงนี้จะส่งผลให้หลายๆคนรู้สึกไม่สบาย นั่นเป็นเพราะยังปรับตัวให้เข้ากับคลื่นใหม่นี้ไม่ได้ สิ่งแรกที่ต้องทำคือการทำความเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเรื่องของคลื่นที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต คลื่นใหม่นี้เป็นสิ่งที่ดีต่อโลกและคนบนโลก รวมถึงสัตว์ด้วย ตลอดจนถึงดวงจิตที่ไร้รูปกายที่ดำรงอยู่ที่บนโลกและใต้โลก เมื่อรู้ดังนี้แล้วก็จะได้ไม่ต้องกังวลใจ เหลือเพียงแสวงหาวิธีที่จะปรับร่างกายให้สอดคล้องกับคลื่นใหม่ เราก็จะดำรงตนอยู่ได้สบายขึ้น จงใช้วิถีแห่งพุทธะ มันคือคำตอบเดียวที่มีให้ค่ะ พื้นที่ใดที่คนในพื้นที่มีการดำรงตนอยู่ในวิถีแห่งพุทธะ พื้นที่นั้นจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยกว่าพื้นที่อื่น